สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมาจ้าพี่น้องมาชิมปูจักกะจันน้ำกันจ้า ค่ะว่ารสชาติสิเป็นยังไงค่ะพี่น้องปูจักกะจัน มาเบิ่งวิธีแกะปูค่ะพี่น้อง ค่ะป้ายุเปิดหน้าต่างร่มเย็นสบายเลยค่ะพี่น้องตอนนี้ นี่ปูจักกะจันเนาะจ้ะนี่เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่อันคือนี่ไตทองเขานี่ กลางเขาก็สิบ่ใหญ่หรอกจ้ะนี่จ้ะ วิธีแกะปูจักกะจันเนาะจ้ะเฮาก็สินี่เด็ดหัวออกเลยจ้ะนี่ เด็ดหัว แล้วก็นี่กระดองเขาจ้ะนี่นี่กระดองเขาเห็นไหมจ้ะนี่นี่ตรงกระดองนี่นะจ้ะ เขาก็งัด งัดเลย อ่าพี่น้อง งัดเลย นี่ ตัวนี้อันมั่นเยอะเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ไปจ้าน่ะ ค่ะ อืม จิ้มเลยจ้ะ จับมาอีกจักหน่อย ค่ะ น้ำจิ้มราดเลย นี่มันเขาจะอยู่ในกระดองนี่ค่ะพี่น้องนี่อันนี้ก็ดูมันเหลืองๆนะเห็นไหมคะ นี่ ปูไอ้นี่นี่หนึ่งประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง อืม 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 จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บพี่น้อง เนื้อปูเขาจะ นุ่มจ้ะนุ่มหวานค่ะพี่น้อง แกะอีก อืมตัวนี้บ่มีไข่ ซื้อมากิโลละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ โอ้แต่ว่า <laughs> กลัวสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะ กลัวสิได้กินแต่ละตัวนี่ใช้เวลาอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะ ตัวใหญ่ๆดูสิมี มันเยอะเนาะจ้ะโอ้ยตัวนี้ไหมคะพี่น้องพุ่นน่ะ เนื้อขาวจั๊วเลยจ้ะ มันเขาจะอยู่ในกระดองนี่เนาะจ้ะนี่ อืม อืมมันก็อร่อยค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บแต่ว่ากว่าสิได้กิน <laughs> ค่ะ อืม แซ่บแต่ว่า <laughs> อืม ปูมันแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อืมขาวจั๊วเลยจ้ะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอืมเข้ากันคักค่ะพี่น้อง กิโลละร้อยกับพ่อซื้อกินอยู่จ้ะ แซ่บดีค่ะพี่น้อง แกงยากจักหน่อยจ้ะ อืม กว่าสิได้กินแต่ว่า แต่ว่าอร่อยจ้า อืม ปูค่ะปูนี่ไปอยู่เสื่องสื่อในอัน เฟซบุ๊กค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลงขายนะจ๊ะ ในกลุ่มนี่แหละค่ะในกลุ่มเอ่อ ฮมสเอ่อหาของกินนะจ๊ะ ถ้าเดี๋ยวมี เอฟ ซี เป็นอยากสั่งเนาะค่ะเนาะ อืม เนื้อเขาจะนุ่มหวานจ้า เนื้ออีปูเนาะจ้ะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินปูจักจั่นนำกันจ้า เนื้อเขาจะอยู่ตรงนี้จ้ะ เนื้ออีปูเนาะค่ะนี่ขาวๆนะคะพี่น้อง นี่จิ้มเลย น้ำจิ้ม โอ้ ตอนนี้ตั๋วเครื่องบินก็ได้จองแล้วค่ะพี่น้อง อีกสองอาทิตย์ก็จะบินกลับเยอรมันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปเยอรมันก็สิไปหาเก็บผักป่าเก็บเห็ดอ่า ให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมแหละเนาะจ้ะ มาอยู่ บ้านเฮาก็จักเสียคลิปหยังค่ะพี่น้อง หาเก็บเห็ดก็จักสิไปเก็บไสบ่จักป่าเห็ด <laughs> ผักป่าก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะบ้านเฮานะ ก็สิมีอยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่รู้จักกันเนาะจ้ะเนาะบ่จักว่าเขาขึ้นอยู่หม้องใดแม่จ้ะ ก็เลยเฮ็ดคลิปกินแหน่เฮ็ดสวนแหน่กับเอ่อ ครอบครัวน้องนุ่งแหน่นะคะพี่น้องอยู่นี่เนาะจ้ะ ตั๋วเครื่องบินป้าโยก็ได้จองแล้วจ้ะตั๋วเครื่องบินขอนแก่นสุวรรณภูมิเนาะค่ะ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปเยอรมันก็ได้ confirm แล้วค่ะพี่น้องเออ confirm คือหยัง confirm ก็คือว่าเฮาเช็คเอ่อ ตั๋วเครื่องบินเนาะจ้ะว่าเที่ยวบินนี่เขาได้ได้เลื่อนเอ่อเที่ยวบินบ่จังซี่นะเนาะจ้ะ confirm เอ่อ confirm ตั๋วเครื่องบินและที่นั่งนะคะ อืม มะม่วงก็ กำลังโตค่ะพี่น้องอืม เดี๋ยวก็กลับเยอรมันก็สิเก็บไปกินน้ำหน่อยนะคะพี่น้อง <laughs> อยู่เยอรมันก็ ถ้าซื้อก็แพงแพงหมากม่วงนะจ๊ะตามซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะมีอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นหมากม่วงบ้านเฮานะจ๊ะ แต่หมากม่วงมาจากเมืองไทยเฮานี่ก็จะจะแพงค่ะพี่น้อง เอาไปได้ก็อยากเอาไปหลายๆมาจากเวลามากลับมาบ้านเมืองไทย แต่ว่าน้ำหนักกระเป๋าก็ได้แค่ยี่สิบห้ากิโลจ้ะ กระเป๋าถือขึ้นเครื่องก็ได้แค่เจ็ดกิโลค่ะพี่น้องเอ่อเขาเจ้าสิระบุในตั๋วเครื่องบินเลยที่จ้ะเนาะ ถ้าเฮาเอ่อ น้ำหนักเกินจังซี่เฮาก็ต้องเสียค่าปรับเนาะจ้ะค่าปรับก็คือคิดเป็นกิโลนะจ้ะ อืม แบบแพงค่ะพี่น้อง ค่ะปูจักจั่นป้ายุซื้อมากิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่น้องแล้วก็ซื้อมากินครั้งแรกเนาะจ้ะซื้อมาชิมดูแหละค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะจ้ะรสชาติของปูจักจั่นนี่รสชาติเนื้อเขาจะนุ่มหวานค่ะ แล้วก็ ปูอันนี้จะมีมันเยอะค่ะพี่น้องเราเฮามาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บคักค่ะพี่น้องเข้ากันคักเลยจ้ะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆด้วยจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าป้ายุขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า